Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี อีกเช่นเคย วันนี้ถึงคิวเจ้า Eco Car สุดประหยัดราคาสุดคุ้มกันครับ มาในสีขาวสวยๆ ทรงแฮชแบ็กด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับว่ามันคือรุ่นอะไร สองพันสิบสี่ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เจ้ายาริสคันนี้ครับ เป็น Eco Car ที่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มครับ มันนั่งได้เยอะ มันทุกของก็ได้ แล้วที่สำคัญครับ ไม่กินน้ำมันอีกด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง สีขาวนี่สวยมากครับ ผมบอกเลยว่าดูแล้วแบบมันเพลิดเพลินมาก ขาวสะอาด หยิบจับชุดแต่งชุดไหนมา มันก็ดูดีครับ บริเวณโคมไฟนะครับ มาในแบบโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟนี้ก็เท่มากๆเช่นกัน ถัดมาที่บริเวณกระจังหน้าเป็นโลโก้ Toyota สวยๆ พร้อมกับบริเวณนี้เป็นสีเงินด้านพ่นนะครับ เขาเรียกกันว่าตัวโฉมหน้าบึ้ง แต่ผมว่ามันไม่บึ้งนะ มันเท่มากเลย โคมไฟด้านขวา ผมให้ดูความใสของมันครับ ใสเดิมโรงงานไม่เคยเปลี่ยน คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้ายและขวาแบบนี้เลย กระจังหน้าด้านล่างก็มีเป็นซี่สีดำด้านแบบนี้ ดุมากๆ มาดูที่บริเวณล้อต่อเลยครับ เป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ขอบ สิบห้า นิ้ว สเปคของยางคือ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า ไม่มีรอยเลยครับ เจ้าของเดิมขับมาดีมาก ไม่เคยเบียดฟุตบาทเลย แล้วก็โช้คต้นเดิมจากโรงงาน ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ บริเวณกระจกมองข้างมีไฟกระพริบเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉิน ติดตั้งกันสาดมาเรียบร้อยแล้ว มือจับเป็นแบบโครเมียมเงาๆนะครับ กระจกเดิม Toyota ทรงนี้ผมบอกเลยว่าเท่มาก เป็นทรงห้าประตูที่บรรทุกของได้เยอะมากๆเลยครับ บริเวณด้านหลัง นี่ไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota สวยๆเดิมๆ พร้อมกับแถบโครเมียม Yaris บ่งบอกรุ่น G ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยอยู่สองจุดนะครับ บริเวณนี้ซ้ายและขวาพร้อมกับไฟทับทิมซ้ายและขวาเช่นกัน การปัดน้ำฝน ตรงนี้ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็เสาอากาศด้านบน กระจกหลังมีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ บริเวณนี้เลยเป็นเส้นๆแบบนี้ ผมเปิดกระโปรงท้ายให้ดู เปิดมาแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างจะเยอะเลยครับ วางกระเป๋าเดินทางได้สบายๆ หนึ่งถึงสอง ใบ มีถาดท้ายเรียบร้อยแล้วบริเวณนี้ มีไฟด้วยนะครับ ด้านหลัง หนึ่ง จุด สามารถห้อยถุงตรงนี้ได้ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราวางของ ทรงแฮชแบ็กจะสามารถพับเบาะหลังได้นะครับ ในอัตราส่วนของ หกสิบ และ สี่สิบ เราต้องการจะพับเบาะหลังสลักมันอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้จะมีสลักเราแค่กดลงแล้วเบาะก็พับได้แล้วครับแบบนี้ ผมพับให้ดูเลยเนาะ หกสิบ พับแล้วต่อไปพับในฝั่งของ สี่สิบ นะครับ ก่อนจะพับถ้าเราต้องการแบบนี้ได้ นั่นแปลว่าตัวเข็มขัดนิรภัยเราต้องปลดล็อกมันออกก่อนนะครับ แบบนี้แกะออกมาปุ๊บ กดสลักลงแล้วเราก็พับเบาะได้เลยแบบนี้ อย่างนี้ครับ อ่าพอดีว่ามันติดหัวเบาะ เดี๋ยวผมไปเปิดประตูให้ดู ตรงนี้ถ้าเราเอาลงมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เราจะเห็นพื้นที่ของการเก็บของได้ค่อนข้างเหลือเฟือสุดๆ นี่ครับ วางของได้ ในกรณีที่ว่าเราไปปิกนิกต่างจังหวัด เราสามารถเอาที่นอนมาปูนอนได้เลยนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังมันกว้างมากๆ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์เลย ปิดฝาหลังมาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปชมด้านฝั่งนี้ต่อครับ เปิดประตูฝาหลังมาแล้ว บริเวณแผงประตูนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ที่เปิดเป็นแบบโครเมียมเงาๆ แล้วก็บริเวณนี้มีสีเงินด้านพ่น พร้อมกับที่เปิดกระจกไฟฟ้าด้านหลัง ลำโพงหนึ่งตำแหน่งที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณของเบาะด้านหลังจะเป็นแบบหนัง ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาเรียบร้อยแล้ว และหัวหมอนมีสามตำแหน่ง หนึ่ง และสอง และสาม ผมจะเข้าไปด้านในเลยนะครับ ผมเข้ามานั่งด้านในแล้ว พื้นที่เล็กรูมผมเหลือนะครับ สบายๆอยู่หนึ่งกำปั้นเลย กรณีนี้นั่นแปลว่าคนขับจะสูงเหมือนผมคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ แต่ถ้าคนขับเป็นผู้หญิงผมบอกเลยว่าเหลือแบบนี้เลย อือหือ เหลือเยอะมากๆ บริเวณประตูฝั่งนี้นะครับ ก็สภาพก็สวยเช่นกัน จะมีริ้วรอยการใช้งานประมาณนี้อยู่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหา เบาะใหม่จริงๆครับคันนี้ บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง และก็ฝั่งนี้เป็นตำแหน่งที่สองในการเก็บเอกสารได้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลย เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณแผงประตูฝั่งคนขับเช่นกันเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด บริเวณที่เปิดเป็นแบบโครเมียมเงาเงา แผงควบคุมจะมีสีเงินด้านพ่นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าปรับได้สี่บานเลย คนขับจะเป็นออโต้เซ็นทรัลล็อก บริเวณนี้มีลำโพงหนึ่งตำแหน่งพร้อมกับที่วางขวดน้ำได้สองใบนะครับ บริเวณเบาะของคนขับเป็นแบบปรับมือใช้งานง่ายๆ แล้วก็ดูแลรักษาก็ไม่แพงด้วยครับจุดนี้ มาดูที่ตัวแผ่นเพจต่างๆ และโครงสร้างของรถนะครับ เดิมครับ เดิม รถเกรด A คุณภาพจะเป็นแบบนี้ ไม่มีการชนหนักหรือว่าการดัดแปลงมานะครับ ติดตั้งสครับเพจมาเรียบร้อยแล้วตรงรุ่น Yaris บริเวณประตูหัวน็อตต่างๆเดิม รถเกรด A ครับ จะเดิมทุกจุดแบบนี้ โครงสร้างของ Toyota ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เดิมทุกจุด เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลย บริเวณด้านขวานะครับ มีช่องแอร์อยู่หนึ่งตำแหน่ง พร้อมกับที่วางแก้วน้ำที่ซ่อนอยู่บริเวณนี้ นี่เก๋มากๆ บริเวณด้านล่างจะเป็นในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็เปิดไฟตัดหมอก เจ้าคันนี้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทแบบ Engine Start พวงมาลัยจะเป็นลักษณะทรงสามก้านแนวสปอร์ต หุ้มด้วยหนังนะครับ บริเวณนี้แล้วก็มีสีเงินด้านพ่น ตามตำแหน่งนี้เลย ไม่มีลอกล่อน โลโก้ Toyota ตรงกลางยังคุณภาพดีอยู่เยี่ยมครับ บริเวณด้านบนของหนังจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่เป็นปัญหาต่อการขับขี่ ด้านนี้เป็นแบบ multifunction นะครับ support ในส่วนของการปรับเครื่องเสียงทั้งหมด ในการเปลี่ยนช่อง แล้วก็ปรับโหมดบริเวณนี้ได้เลย บริเวณเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ ซ้ายสุดจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ ตรงกลางบอกความเร็ว และมีจอดิจิตอลอยู่ตรงกลาง บอกสถานะกิโลเมตรที่วิ่งมา นาฬิกา และสถานะเกียร์ ด้านขวาจะเป็นปริมาตรน้ำมันและไฟโชว์เตือนต่างๆ คอนโซลตรงกลางเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับบริเวณนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียง จะเป็นสีเงินด้านพ่นด้านบน เครื่องเสียงจะรองรับการใช้งาน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ พร้อมกับ ซี ดี บริเวณนี้ ถัดมาจะเป็นช่องแอร์สองตำแหน่งพร้อมกับปุ่มไฟฉุกเฉิน ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ตรงนี้จะออกแบบเป็นลวดลายคล้ายๆหนังนะครับ บริเวณแอร์นะครับ เป็นแบบแอร์ออโต้ใช้งานสะดวกมาก ขึ้นรถกดปุ่มเปิดแบบออโต้เลย และตัวแอร์จะปรับอุณหภูมิให้ตามความเหมาะสม ถัดมาที่บริเวณจุดนี้จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้ เราเปิดปิดบริเวณนี้ได้ โดยพื้นฐานจะเป็นเสียบกล้องหน้ารถยนต์ครับ ตอนนี้ บริเวณนี้วางของได้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หัวเกียร์สภาพใช้งานยังดีอยู่ ผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ไม่มีการกระตุกของเกียร์เลย ใช้งานได้ปกติเลย สภาพดีมาก ถัดมาที่เบรกมือ เบรกมือมีหนังหุ้มบริเวณนี้ ใช้งานได้ปกติเช่นกัน แบบนี้เลย วางของได้ตรงนี้นะครับ เป็นมือถือจะสะดวกที่สุด พร้อมกับที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่งบริเวณนี้ ถัดมาที่คอนโซลฝั่งซ้าย เป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกัน แต่ว่ามีเย็บลวดลายแบบนี้นะครับ เพิ่ม texture ให้รู้สึกว่ามันมีมิติมากขึ้น สวยมาก ช่องแอร์หนึ่งตำแหน่งพร้อมกับลิ้นชักบริเวณนี้ ประตูฝั่งซ้ายของผู้โดยสารนะครับ ก็สภาพสวยครับ จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานเลย เบาะฝั่งซ้ายเป็นเบาะหนังสภาพสวยใหม่มากครับแบบนี้ เข็มขัดนิรภัยติดตั้งเรียบร้อยแล้วที่บริเวณนี้เช่นกัน ราวมือจับมีสี่ตำแหน่งหน้าสองและหลังสอง ม่านบังแดดจะติดตั้งกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหัก ไฟส่องสว่างใช้งานแยกซ้ายและขวาเช่นกัน ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารใช้งานได้ปกติพร้อมกับติดตั้งกระจกมาเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย เจ้าคันนี้ครับเป็นรถสีขาวภายในสีดำผมบอกว่ามันตัดกันอย่างลงตัวมากสวยครับ บริเวณพื้นพรมด้านหลังคาก็ยังใหม่ไม่มีการเจิมร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ติดตั้งถุงลมนิรภัยมาสองตำแหน่งบริเวณนี้และบริเวณนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลย บริเวณห้องเครื่องยนต์ใหม่และสะอาดมากๆ ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องนะครับ รถเกรด เอ ดูไม่ยาก ความเดิมของห้องเครื่องจะบ่งบอกได้เลย มก.อยู่ครบ รูกลมต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่เดิมทุกจุดแบบนี้นะครับ บริเวณคานหน้าก็เดิม ผมให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับ Toyota Yaris มาในเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ให้กำลังสูงสุด แปดสิบหก แรงม้า น้ำมันเบนซินที่รองรับตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า รถของเราเป็นรถยนต์เกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับ ในส่วนนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนซื้อไปเจอ ผมบอกเลยว่านำมาคืนได้เลย เรารับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไว้ใจได้นะครับ เพชรยนต์การันตีเรื่องรถเกรด A ให้ ฉะนั้นในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลใจเลย เพราะเรามีทีมช่าง ทีมจัดซื้อในส่วนที่คัดกรองมาให้แล้ว รถที่ได้ไปรับรองคุณภาพจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาค่าตัวของเจ้ายาริสสวยๆคันนี้นะครับ ว่าราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาป้ายแดง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองพันสิบสี่ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มค่าจริงๆกับเจ้า Eco Car สวยๆ คันนี้อเนกประสงค์มากๆ ที่สำคัญคันจริงสวยมากครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากไปเห็นคันจริงนะครับ แวะมาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง หรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สาม แปด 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 ผมโก้ คนดี คนเดิม คนเดียว รอรับสายอยู่นะครับ เจ้ารถคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันสามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษได้ เริ่มต้นแค่เพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ที่สำคัญมันผ่อนต่อเดือนแค่เริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทครับ ห้าพัน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว รอช้าไม่แล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้รบกวน เอฟ ซี ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ดูคลิปผมจบแล้ว ถ้าสนใจรถยนต์ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลย คิดถึงรถมือสอง คิดถึงโก้เพชรยนต์ ขอบคุณครับ